มันหยิบยากได้สิ
เราห้ามพูดห้ามพูดเราไม่พูดดีกว่า
หมดเวลา
หมดเวลาครับกี่คำ กี่คำตัวนี้
เฮ้ยเรานับไม่ได้เพราะเราหยิบมา
ตูถ้าได้ต่อไปมึงทิ้งเลยคำไหน
อาทิ้งเลยใช่ไหม
เออกี่คำอ่าเมื่อกี้ทดลอง ทดลอง ทดลองเมื่อกี้ทดลองนะครับเมื่อกี้ทดลองแล้วเรามีเยอะอ่าเพราะว่าสองนาที
นานไป
คนจับเวลาบอกนานไปเอาแค่หนึ่งนาทีอ่าเดี๋ยวให้มาต่อยิงฉุบใหม่เรามีหลายหมวดไม่ต้องกลัวเราไม่ซ้ำแน่นอนอ่าเมื่อกี้นะครับเราได้สาธิตกันคราวนี้กติกาใหม่เราจะไม่มีการพูดนะครับแสดงท่าทางเท่านั้น
ต่อเวลานอกตบพิธีกรได้ไหม
เออทำไมกับพวกเขาอ่ะแม่งมากไหม
อ่ะส่งหัวหน้าทีมมาต่อยิงฉุบใหม่ครับเร็ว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 อ่ะปล่อยหัวหน้าทีม เฮ้ย ใครชนะ จะเล่นก่อนหรือโยน โยนให้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไปเขาหน้านะ
โยนให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนคนคนจับเวลาอยู่ไหน
นาทีเดียว
คนจับเวลาหนึ่งคนใครจะมาถือครับ คนถือต้องระวังนะอย่าให้เพื่อนกลุ่มตรงข้ามได้เห็นนะครับคนถือ
เอาดิ
อ่ะตรงนี้ก็ได้
เอาดิ
เออ เออ
หรือจะไป
อ่ะให้ ให้ผอเลือกครับเลือกหมวด พืช
โอ๊ย
หมวดอะไรเอ่ย เราไม่บอกเราไม่ต้องบอกดีกว่านะว่าหมวดอะไร
แป๊บแป๊บหาเวลาก่อน
ถ้าเกิดอันไหนอันไหนได้แล้วทิ้งไปเลยนะครับ
โอ๊ย
เลือกผิดเหรอ
อ่าถ้าเกิดพร้อมแล้วเริ่มนะครับเราเราพยายามให้เขาชำเลืองนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเริ่มบอกนะครับไหนว่านกหวีดผมอะเฮ้ยนกหวีดหายอ๋ออยู่นี่พร้อมยังครับ
พร้อม
อ่ะคนจับเวลาพร้อมคนคนเล่นเกมพร้อมนะครับสามสี่ อ่าเร็วเร็ว เร็วไม่ได้ผ่านนะไม่ได้ผ่านนะอ่ะผ่าน ผ่าน ผ่านไป อ่ะอะไร หมวดหมวดพืชอ่ะหมวดพืชอะไร อะไรหมวดพืช ว้าว อ้าวจระเข้ถูกหนึ่งอ่ะต่อไปครับต่อไปต่อไป เออ บอกไม่ได้อ่ะ
นี่จะมา
คนเดียวคนเดียวอาจารย์เล่น
หนอนไก่
อ่ะมีลิ้นมีลิ้นลิ้นแล้วโซดิดาอาจารย์เล่น อาจารย์ลิ้นมีลิ้นมีลิ้นมีลิ้น มีลิ้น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 
ฟ้า
ไม่ได้มีลิ้นมีลิ้นมีลิ้น มึงใบดีๆเต้ผ่านไหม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 ผ่านคำนี้ไหม ผ่านคำนี้ไหม ผ่านคำนี้ไหมผ่านคำนี้ไหม ผ่านคำนี้ไหม หมดเวลา อ่าเฉลยเฉลยครับคำเมื่อกี้คำว่า คำว่าอะไรนะครับ ลิ้นมังกร
เมื่อกี้มึงบอกว่าดอกลิง
บอกแล้วไงคำว่าพูดพูด อ่ะกลุ่มต่อไปกลุ่มเมื่อกี้ได้กี่คำนะหนึ่งคำอ่ะกลุ่มต่อไปมา
รอแมงหมด
ลอแมงหมุด ย่านฉี่แตกแล้วมั้งนะ
มาแล้ว
แมงหมุดมายังแล้วเร็ว
ลิงไก่นกลิงหางจระเข้
อ่ะมา ใครใครใครจับเวลาครับอ่าใครใครใครจะทายคนแรก เออ เราไม่ให้พูดนะครับไม่ให้พูดนะไม่ให้พูดนะเลือกหมวดครับ เลือกเราไม่ต้องดูนะ พึบ มาดูอ่าเดี๋ยวบอกให้เป็นหมวดขนมครับ
โอ้ย เอามาหาจระเข้เนี่ยเดี๋ยว
เราไม่ให้พูดนะแสดงท่าทางได้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนคำไหนไม่ได้ผ่านแต่ตัวเองไม่ได้วิ่งไปนะผ่านเพื่อจะใบ้คำใหม่นะครับผ่านเพื่อจะได้คำใหม่จนกว่าเพื่อนจะใบ้สุดเราถึงไปพร้อมไหมครับตัวนี้อ่ะคนจับเวลาพร้อมคนเล่นพร้อมไหมครับ พร้อมอ่ะโอเคพร้อมเริ่ม มาแล้วมาแล้วมา
เอา
มาแล้ว
ของกินของกินเยอะจริงๆ
มาแล้ว ขนมว่าขนม อ่ะ มาต่อไป
เว้ยขนมครกกับว่านหางจระเข้เนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็ว ห้ามพูดตอบได้แค่คนหน้าคนเดียวคนหลังห้ามตอบ มันมีขนมแหละแต่เป็นขนมอะไรไว้มา ไม่ได้ยังยังอะไรอะไรมันเหมือนอะไร ทำให้เหมือนดิมันเหมือนอะไร
ลูกกับแมว